มันไม่มีก็เลยก็เลยบอกบอกว่ามันไม่มี ไปโดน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 จับขังอยู่ที่สวีเดนหรือเปล่า แล้วมาโมเม หาหาว่าหาว่าเราขังไว้ว่ะ ไม่มีที่นอร์เวย์ไม่มีรับรองได้ ใช่ไหมแม่ใบ <laughs> เราจะไม่ขังใครทั้งนั้นถ้าไม่จำเป็น <laughs> ขังไปเลย ค่ะมาดามสูบ อ้าวเหรอ <laughs> เหมือนอย่างแม่ใบขังขังพ่อพรใช่ไหมแม่ใบ เห็นเห็นทุกคนไหมท้องฟ้าวันนี้ วันนี้ท้องฟ้าไม่แจ่มใส มืดอึมครึม เหมือนฝนจะตก แต่ขณะนั้นเราก็ล้างรถ เพราะว่าถึงจะสภาพจะเป็นยังไงก็ช่าง ถึงเวลาล้างเราต้องล้างมันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่ล้างก็ปล่อยไว้ก็จะยิ่งแบบเขรอะไปกันใหญ่ยิ่งยิ่งหน้าหนาวนะ หน้าหนาวนะป้าวันจะต้องล้างรถบ่อยๆ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเขาเอาเกลือมาโรย มาโรยถนน เพื่อที่จะไม่ให้อ่า แบบ เพราะว่าเกลือมันสามารถอ่าละลายพวกน้ำแข็งได้ไงป้าวัน แล้วทีนี้ ถ้าเกลือมันเกาะรถเราอะป้าวัน เพราะว่าเกลือเกลือเนี่ยมันมันเขาเรียกเรียกมัน มันเกาะกินกินเหล็กให้เป็นสนิมได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องล้างมันบ่อยๆ วันนี้ไม่ขอนานนะคะ ขอแค่สามสิบนาทีก็พอวันนี้เหลืออีกสิบนาทีก็จะพาลงแล้วค่ะเนาะ เราต้องเอาแบบน้องน้องถีหรือเอาแบบคนอื่นเขา คล้ายๆว่า ถ้าเราไม่มีไม่มี เอฟ ซี เราก็ลงเร็ว ถ้ามี เอฟ ซี เราก็บอกบอกเพื่อนๆใครมาใครมาแล้วก็วิ่งวิ่งแว้นได้อะไรประมาณนี้เนาะเขาก็จะขออยู่กับ เอฟ ซี นอก แต่ของเราจะมีวันนั้นหรือเปล่าเนาะป้าวันเนอะเราก็ขอแค่ว่า เรามีเรา เรามีกัน เราและเรามีกันและกันใช่ไหม แค่นี้ก็มีความสุขนะ เราจะฝ่าฟัน <laughs> อากาศเป็นไง พี่สุ หนาว หนาวยัง ไม่เท่าไหร่นะพี่มิตรภาพ อ่า วันนี้สิบเจ็ด โอ้ สิบเอ็ด องศา ไม่ใช่สิบเจ็ดนะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด องศา แต่ไม่หนาวเท่าไหร่นะ โออยู่ โออยู่ ยังโออยู่ พาขับรถ รถวนเฮ็ดอันนี้ซื่อๆเดะ บ่อยากเอาไปนั่งคุยอยู่บ้าน จริงๆ แต่แวะเข้าบ้านได้แล้ว แต่ว่าเอา ขับวนเอาเวลาซื่อๆตอนนี้ ไป เดี๋ยวพากลับละ เดี๋ยวพากลับแล้ว กลับกลับกลับ เพราะมันจะได้เวลาแล้ว ครึ่งชั่วโมง อีกห้านาที คุณวันละช่อง เจ้ามาทีหลัง ต้องทำใจ คุณยายเจอา ทนหน่อยนะ อีกห้านาที เดี๋ยวพาลงแล้วค่ะ คุณยายจ๋า ขอบคุณนะคะ คุณยาย ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ อุ๊ย ท้องฟ้าตอนนี้สวยจังเลยอะ